ครับมาพบกับช่วงที่สองของรายการกับช่วง Open Box ครับ ซึ่งท่านผู้ชมคงตกใจเปลี่ยน
โอ้โฮ
เอ๊ะมันเปลี่ยนสถานที่นี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับ มาที่เมกะบางนานะครับ มาร่วมกับกิจกรรมงานที่บูธนี้ครับ
ค่ะ
บูธของ Dell
เย
Model Module ครับ
้
น้องไข่มุกรู้จักกิจกรรมนี้หรือเปล่า
รู้จักสิคะพี่ก๊อฟ เพราะว่าเขาเป็นการเฉลิมฉลอง Dell ประเทศไทย ยี่สิบ ปีนั่นเองนะคะ
อืม
ซึ่งเขาสามารถให้เรานำโน้ตบุ๊กตัวเก่าที่บ้านนะคะมาแลกรับส่วนลดมูลค่า ห้าพัน บาท แล้วก็นำโน้ตบุ๊กตัวเก่าของเราเนี่ยไปซ่อมแซม แล้วก็ไปแจกจ่ายให้กับนักเรียนนักศึกษาที่ด้อยโอกาสต่างจังหวัดนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ โรงเรียนเลยค่ะ
เป็นกิจกรรมดีๆนะครับต้องเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ผมเนี่ยก็เคยมาร่วมแล้ว
อืม
เพราะว่าจริงๆต้องบอกน้องชายเนี่ยเพลินว่าอยากจะใช้โน้ตบุ๊กตัวใหม่เผอิญว่ามีโน้ตบุ๊กตัวเก่าอยู่แล้วอ่าแล้วก็ต้อง
โอ้โฮ ค่ะ อ๋อค่ะก็เลยเอามาแลก
ใช่เพราะว่าตอนนี้เขาใช้งานแล้วเผอิญว่าพอเรียนมากขึ้นเนี่ย
อืม
คอมพิวเตอร์มันช้าก็เลยต้องการเปลี่ยนก็เลยมาแลกแล้วนะครับแต่วันนี้พี่ไม่ได้พาน้องไข่มุกมาดูแค่กิจกรรมอย่างเดียวนะ
อ๋อค่ะ โอ้ อืม ค่ะ
พี่พาน้องไข่มุกมาดูในส่วนของ Dell Vostro เป็นคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่จากทาง
ค่ะ
Dell ที่เขามาแรงในตอนนี้เหมือนกัน
โอ้โฮน่าสนใจมากเลย
นะครับ ใช่ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับไปชมพร้อมกันเลยครับ ครับนี่แหละครับเริ่มต้นเลยวันนี้จะพาน้องไข่มุกมาดูในส่วนของ
อืม
Dell Vostro Series นะแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยมีทั้งโน้ตบุ๊กและก็เป็น
สวยมาก ค่ะ
desktop นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มอธิบายในส่วนของตัวที่เป็นโน้ตบุ๊กก่อนดีกว่า
โน้ตบุ๊กก่อนดีกว่าอา
เพราะว่าตอนนี้เทรนด์โน้ตบุ๊กกำลังมาถูกไหมแต่โน้ตบุ๊กที่ต้องการใช้งานโดยส่วนมากต้องการคล่องตัว
ใช่ค่ะ ถูกต้อง บาง ๆ เบา ๆ พกพาสะดวกนะคะ
มา
แต่ว่าฟังก์ชันต้องครบนะพี่ก๊อฟ
คือ มาปัญหาของโน้ตบุ๊กที่เบาก็คือจะต้องหน้าจอเล็กถูกไหม
ค่ะ ใช
อื่
นะคะแล้วก็
ม
port อะไรก็น้อยลง ทุกอย่างจะน้อยลงไปหมดเลย
แต่ตัวนี้ไม่เลยนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เป็น
ค่ะ
Dell Vostro ห้าสี่แปดศูนย์
โอ้ เป็นยังไงคะพี่ก๊อฟ
ที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาดความกว้างถึง สิบสี่ นิ้วครับน้องไข่มุก
อืม
แต่เนี่ย สิบสี่ นิ้วความกว้าง
ใกล้เคียง
อ่า
กับระดับปกตินะที่เราใช้กันนะคะ
น่าจะ นะครับก็คือต้องบอกว่าแต่น้ำหนักเบาเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า
เบากว่าเยอะเลย
อ่าลอง
โอ้โฮ เบากว่าเยอะเลยนะคะ แล้วก็บางมากค่ะ ดูสิ แค่
นอกจากเบาแล้วบางใช่ไหมครับ
อืม
อีกอันหนึงก็คือฝาหลังเขาเป็นอลูมิเนียมอ่าเป็นความแข็งแรงนะมีความแข็งแรงทนทานนะครับจับแล้วจะรู้สึกว่าจะเป็นโลหะเลยถูกไหมอ่า
สวย ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ๆ ๆ รู้สึกลื่นนะคะ
แล้วน้องไข่มุกเนี่ยหรือท่านผู้ชมอ่ะชอบ entertain ไหมครับ
โอ้โฮ ชอบอยู่แล้ว ดูหนังฟังเพลงนะ
อืม
ต้องมาให้เต็มนะคะ
ตัวนี้นะครับเหมาะมากเพราะว่าตัวนี้มีลำโพงแบบ สองจุดหนึ่ง ก็คือลำโพงทั่วไปเนี่ยโน้ตบุ๊กเนี่ยจะมีแค่สอง
เป็นยังไงคะ?
สอง channel ก็คือซ้ายและขวาแต่ตัวนี้จะมีซับวูเฟอร์มาให้ด้วย
อืม โอ้โฮ
อ่า
มีอยู่ด้านล่างให้ด้วยนะคะเรียกว่า
ใช่ครับ
surround มากขึ้น
และอีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาที่เราเจอบ่อยๆเวลาเรานั่งโน้ตบุ๊กใช้งานบนตักวางบนตักใช่ไหม
ค่ะ ร้อน <chuckles>
ร้อนแต่ตัวนี้จะมีพัดลมแบบ dual fan ให้เลย
โอ้โฮ นะคะออกด้านหลังด้วย
เพื่อ ใช่ครับเพื่อระบายความร้อนออกมาทำให้ไม่ต้องกังวลเวลาการใช้งานนานๆและเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อเลยครับตัวนี้มีครบเลยก็มี
ค่ะ ค่ะ
ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ให้ถึงสามพอร์ตนะครับ
อืม
พอร์ตแลนซึ่งจริงบางครั้งในโน้ตบุ๊กก็เรียกว่าขนาดบางๆเนี่ยนะ
ค่ะ จะไม่มี
ไม่มีแลนนะครับตัวนี้ เอช ดี เอ็ม ไอมีให้ด้วยนะครับการต่อโปรเจคเตอร์การต่อบนทีวีก็ใช้งานได้
ใช่ โอ้โฮ พรีเซนต์งานได้สะดวกสบายนะคะ
สบายแต่ถ้าเกิดเราไปดูภายในดีกว่าภายในของตัวนี้ก็คือ
อืม
อีกอันหนึ่งที่น้องไข่มุกน่าจะชอบก็คือความลับ ผมว่าน้องมุกน้องไข่มุกต้องมีความลับเยอะแน่นอน
ใช่ๆ
ตัวนี้มี fingerprint ให้
อุ๊ย จริงเหรอ?
เวลาเราใช้งานอย่าง Windows เนี่ยเราต้องการล็อกอินใช่ไหมเราล็อกอินผ่าน
ใช่ค่ะ
fingerprint ได้เลย
โอ้โฮ เรียกได้ว่าเป็นระบบความปลอดภัยนะคะ อีกหนึ่งขั้นด้วย
เพราะจริงๆ วันจันทร์ที่ผ่านมาเราพูดถึง
ค่ะ
ไวรัสนะครับ ไวรัสตอนนี้เกิดมา
อืมใช่
วันละ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ตัว
โอ้โฮ จะป้องกันยังไงดีนะพี่ก๊อฟ
นะครับ อันนี้นะครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้เวลาเราเข้าเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยเรารูดผ่านรหัส
ค่ะ
fingerprint ก็ได้ด้วย
โอ้โฮ
touchpad ก็มีขนาดใหญ่ และที่สำคัญทำไมตัวนี้ถึงมาแรง
ใช่ๆ
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เป็น Core ไอ เซเว่น พร้อมกับกราฟิกการ์ดในตัว
อืม
ในโน้ตบุ๊กที่เบาบางขนาดนี้
โอ้โฮ
น้อยมากนะครับที่จะมี
ฟังก์ชันค่อนข้างจะครบถ้วนมากนะคะ
และอีกโลโก้สำคัญของเขาตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า
อืม
Pro Support
ค่ะ
ซึ่งน้องไข่มุกก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม Pro Support เป็นอะไรข้อดีก็คือโทรบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม นะคะผ่านอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะคะ
ให้คำให้ข้อมูลเรา ใช่ครับ นี่คือโน้ตบุ๊กตัวแรกที่เรามาคุยกันวันนี้นะครับ มาต่อที่ตัวนี้ดีกว่า Desktop นะครับที่มาวันนี้คือ
ค่ะ
Desktop Dell Vostro สามพันเก้าร้อย
อืม
Series
ค่ะเป็นยังไงคะพี่ก๊อฟ
จุดเด่น จุดเด่นของตัวนี้ก็คือต้องบอกว่าเป็นคอมพิวเตอร์ที่เน้นเรื่องการทำงานแบบเอกสารงานออฟฟิศหรืองาน
อื ม
entertainment ก็ได้นะครับ
ค่ะ
โดยจุดเด่นสำคัญของเขานะครับก็คือพอร์ตเชื่อมต่อนะครับพอร์ตเชื่อมต่อจริงๆก็จะมีทั้งพอร์ตในเรื่องของ
อืม
ยู เอส บี
ค่ะ
แล้วก็ พี เอส ทู ซึ่งแทบจะมีแล้ว
ใช่ ๆไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะ
แต่ว่า บางครั้งเนี่ยอาจจะมีต้องการใช้งานเหมือนกัน
อืม
นะครับ อีกอันก็คือเรื่องของพอร์ตมอนิเตอร์ตัวนี้จะมีมอนิเตอร์ทั้งสองสามารถต่อได้ถึงสี่พอร์ตด้วยกัน
โอ้โฮ
ก็คือตัวเครื่องเนี่ยมี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ วี จี เอ พอร์ตแต่ถ้าเกิดใส่กราฟิกการ์ดแยกเนี่ยจะมีทั้ง
ค่ะ
ดี วี ไอ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สามารถต่อพร้อมกันได้เลยครับ
อืม
ก็หมายความว่าถ้าเกิดคนที่ต้องการดูหุ้นอ่าทำตารางงานแยกกัน
โอ้โฮ ค่ะ
อันนี้ก็น่าเหมาะสมนะครับ อีกฟังก์ชันสำคัญก็คือระบบการภายในที่เรียกการอัปเกรด
อืมค่ะ
ต้องบอกว่าจริงๆ
ค่ะ
โดยส่วนมาก desktop pc ต้องการเพิ่มเติมอุปกรณ์ใช่ไหม
อือฮึ
ตัวนี้ก็สามารถ support ได้ไม่ว่าจะเป็นแรมสามารถ support ได้ สิบหก กิก
อืม
อ่าในส่วนของตัวฮาร์ดดิสก์หรืออุปกรณ์เพิ่มเติมเนี่ยสามารถอัปเกรดได้เลยนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วต้องบอกว่า warranty ซึ่งรุ่นนี้ก็มีในส่วน warranty สาม ปีนะครับ On-site Service นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคนที่ต้องการมีปัญหากรณีที่แบบเอ๊ะคอมพิวเตอร์เสียมีปัญหาจะทำยังไงปรึกษาได้
อืม
ก็คือเป็นในตัวของ
ค่ะ
On-site แบบนี้เลยนะครับแล้วต้องบอกน้องไข่มุกนะครับ ทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับ
ค่ะ
Windows แปดจุดหนึ่ง ที่รองรับการอัปเกรดเป็น Windows สิบ
อืม
ด้วย
โอ้โฮ
ก็เรียกว่าถ้าเกิดคนที่ต้องการใช้งาน Windows สิบ เนี่ยก็พอใจแน่นอนเลยอืมสบายๆเลยครับ
ระยะยาวนะอืม ค่ะ
และนี่ก็คือในส่วนของ Desktop และก็ Notebook นะครับในตัวตระกูลของ Dell Vostro ที่เรามาเปิดกล่องกันในวันนี้ครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ At Inbox นะคะ สามารถกลับมาพบกับพวกเราได้ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ สำหรับวันนี้ไข่มุกและพี่ก๊อฟลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย้